เราจะได้เรือนไมล์แบบ 12.3 นิ้วนะฮะ สวัสดีครับ ผมบีทวัชระนะครับ วันนี้มาจะเจอกันกับเราอีกแล้วนะฮะใน Beat Channel นะวันนี้ผมมากับเจ้าตัว Corolla ALTIS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ปี 2023 นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว GR Sport ตัวท็อปเลย ตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับ ว่าตัว ALTIS ตอนนี้เหลือแค่ 4 รุ่นเท่านั้นนะครับนะก็จะมีในหนึ่งของตัว 1.6G นะครับ 1.8 Sport นะครับ แล้วก็ตัว Hybrid Premium และตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ ตัว Hybrid GR Sport นะครับส่วนที่รุ่นที่ยกเลิกไปก็คือตัว 1.8 GR Sport ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเอาออกไปนะฮะเหลือแค่ 4 รุ่นเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ มาพร้อมด้วยขุมพลังแรงม้านะครับ อยู่ที่ 122 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 163 นิวตันเมตรนะครับนะตัวนี้เนี่ยยังไม่พอนะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมนะครับ กับรุ่นเก่าไม่ได้มีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ในส่วนของไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ LED Projector นะครับ แล้วก็เป็นแบบ bi-beam ในตัวด้วยนะครับ และที่สำคัญเป็น Full LED ทั้งชุดนะครับ ทั้งไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกด้วยนะครับ แล้วก็การดีไซน์กระจังหน้ายังเหมือนเดิมนะครับ ก็มีการดีไซน์สีดำ Piano Black นะครับ แล้วก็อะคริลิกที่เป็นตัว Toyota ตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่มีสีฟ้านะครับ แล้วที่สำคัญคือไฟหน้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของตัวไฮบริดนะครับ จะมีอายไลเนอร์นะครับที่เป็นสีฟ้าแต่ปัจจุบันนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับ อ่ะไปดูต่อเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว กันชนหน้ามีขนาดใหญ่นะครับ ก็ บอกเลยครับ ตัวนี้ก็ตัดด้วยสีดำ Piano Black เพิ่มความสวยงามหรูหราให้กับตัวรถนะครับ อย่างเช่นเคยตามสไตล์ของ GR Sport นั่นเอง โอเคครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มาพร้อมล้อแม็ก 17 นะครับ เป็นแม็กดีไซน์ใหม่ด้วยเป็น two-tone นะครับ มีสีเงาดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวไซส์ยางนะครับ มาที่หน้ายาง 225 นะครับ ขอบยาง 45 สปอร์ตจ๋าเลยนะครับ แล้วก็แม็ก 17 นะฮะตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะฮะเพราะว่าเราใช้ยางของดันลอปด้วยตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างกระจก หูช้างตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่บอกถึงความเป็นตัวตนของ GR Sport นั่นเองนะครับ และขยับมานะครับในส่วนของช่วงล่างตัวนี้นะครับ เป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut หน้านะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบ Double Wishbone นะฮะ พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงล่างเดียวกับ Camry เลยนะครับ และที่สำคัญเจ้ารถคันนี้มาพร้อมกับความปลอดภัยแบบครบออปชันจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง GOA ระบบเบรก ABS EBD แล้วก็มีระบบเบรก BA นะครับ เสริมแรงเบรกด้วย และมีระบบ VSC TRC ช่วยควบคุมการทรงตัวในขณะขับขี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วย และมันยังมีในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ ที่เป็นสถาปัตยกรรมใหม่ของ Toyota ที่เราเรียกว่า TNGA รุ่นนี้ยังคงมีอยู่เช่นเดิมนะครับ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการทรงตัวได้ดียิ่งขึ้น ตอกย้ำความปลอดภัยนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบ TSS นะครับ Toyota Safety Sense นะฮะมาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Lane Departure จะเป็นระบบเตือนก่อนการชน จะเป็น Dynamic Radar Cruise Control หรือว่าจะเป็นระบบ Auto High Beam นะครับ มาครบจัดเต็มนะครับ แบบแน่น ๆ และที่สำคัญนะครับ ในรุ่น Minor Change นี้ไม่ได้มีเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับ ยังมีถึง 3 เกรดรุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นท็อป 1 รุ่น รองลงมาเป็นรุ่น Hybrid Premium และลงไปเป็น 1.8 Sport นะครับ 3 รุ่นนี้มีระบบ TSS ให้บอกได้เลยเที่ยวนี้ Toyota Altis ตัวนี้จัดเต็มจริง ๆ ฮะ เอาละครับมาสู่ในส่วนของส่วนท้ายของเจ้าตัว Corolla ALTIS ตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนครับโลโก้ GR บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตอยู่แล้ว บ่งบอกถึงความเป็น Limited Edition นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะ จริง ๆ แล้วสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว GR เนี่ยจะมีสีที่สังเกตง่ายก็คือสีแดงนะครับถ้าเกิดคุณเห็น Altis สีแดงในปัจจุบันที่เป็น Minor Change นะ นั่นหมายความว่าคือตัวท็อปครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ มีปุ่มเปิดท้ายให้ผมอยากให้กล้องเข้ามาใกล้ๆครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับนะตัวนี้อัปเดตใหม่นะ กล้องสวยงามมากกว่าเดิมนะครับ ความคมชัดของกล้องมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีปุ่มเปิดท้ายง่าย ๆ ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ นี่ดีขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ แค่เพียงสัมผัสเบาๆนะครับ ข้างในนะครับกว้างขวางนะครับ สามารถผมเชื่อได้เลยกล้องต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยสามารถนะครับเก็บในส่วนของสัมภาระอย่างเช่นถุงก๊อฟผมว่าน่าจะได้ประมาณ 3-4 ใบเลยนะครับนะผมถือว่าได้เยอะมาก ข้างในนะครับ เปิดมาปุ๊บก็จะมีแม่แรงนะครับนะฮะแล้วก็ตัวยกรถนะครับ พร้อมกับในส่วนของยางนะครับ ก็จะเป็นยาง เรามียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับนะฮะตัวนี้เป็นยางอะไหล่ที่ใช้วิ่งระยะใกล้ๆนะครับ ไม่เกิน 80 กิโล ก็ถือว่าให้ความปลอดภัยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่เรามีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยฮะ เห็นไหมครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้ด้วยนะครับ ขยับมาตรงนี้ฮะ ในรถรุ่นนี้สังเกตดูฮะ จะไม่มี shark fin จะไม่มีในส่วนของเสาอากาศหางปลากระเบน แต่เสาอากาศเขาจะแอบแฝงอยู่บริเวณนี้ฮะ เส้นที่คุณเห็นเนี่ยครับ นี่คือเสาอากาศของเจ้าตัว Altis นะครับ จะฝังที่กระจกนะไอ้ส่วนข้างล่างนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นไล่ฝ้านะครับนะ โอเค ผมจะลองนั่งให้ดูนะฮะ โอเค ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะฮะ มีแอร์หลังให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ความสูงบริเวณศีรษะถือว่าได้เลยนะครับ ไม่อึดอัด legroom ถือว่าสุดจริงๆนะครับ มีจุดเชื่อมต่อในส่วนของ Type C ตรงนี้เพิ่มให้อีก 2 จุดนะฮะ มีให้ นี่ตรงนี้อีก 2 จุด แล้วก็ที่สำคัญกระเป๋าฮะ นี่กระเป๋า นี่ กระเป๋านะครับ ด้านหลังของ เบาะผู้โดยสารนะครับ นะแล้วก็สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยครับ การออกแบบดีไซน์ของตัวเบาะ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับ ด้านหน้านะครับก็ออกมาเป็นสปอร์ตมากๆนะฮะ มีตะเข็บแดงตัดด้วยสีดำแดงนะครับนะแล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยหัวหมอนนะครับนะหัวหมอนก็มีโลโก้ GR Sport ด้วยนะฮะเบาะด้านหลังก็ตัดด้วยดำแดง มีรูระบายอากาศเรียบร้อยเลยนะครับ ค่อนข้างพรีเมียมพอสมควรเลยนะครับนะฮะแล้วที่สำคัญเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 ตำแหน่ง 3 จุดด้วยนะครับโดยเฉพาะเนี่ยคนที่นั่งด้านหลังตรงนี้ก็จะมี belt ให้ด้วยตรงคนตรงกลางนะจะมี belt ให้ด้วยก็ถือว่าโตโยต้ายังไม่มองข้ามความปลอดภัยทุกตำแหน่งนะครับ ผมบอกเลยว่า ครบทุกตำแหน่งจริงในเรื่องความปลอดภัยและที่สำคัญ Airbag รถคันนี้นะครับมีทั้งหมด 7 ตัวเลยนะฮะมีคู่หน้านะครับฝั่งผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับตรงหัวเข่าผู้ขับขี่นะครับแล้วก็อยู่บริเวณด้านข้างนะครับของเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับด้านข้างของผู้โดยสารด้านของผู้ขับขี่ด้านหน้าด้วย และที่สำคัญมีม่านนิรภัยตรงนี้ฮะเพิ่มเติมเข้ามาโห ปลอดภัยครบวงจร เดี๋ยวไปนั่งข้างหน้ากันว่าข้างหน้าจะสะดวกสบายแค่ไหนตามไปครับ ครับเอาละครับตัวนี้ก็แน่นอนเป็นกุญแจ Smart Entry นะครับก็มีโลโก้ที่เขียนว่า Corolla ALTIS เรียบร้อยเลยใครที่เป็นเจ้าของรถคันนี้ก็ได้กุญแจแบบนี้ไป 2 ดอกแน่นอนฮะทีนี้ขยับมาครับวิธีการเปิดนะครับ เนื่องจากเขาเป็นตัวกุญแจ Smart Entry เนาะเวลาคุณล็อกนะครับ คุณสัมผัสตรงนี้นี่รถล็อกเลยเห็นไหมฮะนี่สัมผัสตรงนี้ง่ายๆ เวลาเปิดก็แค่มือเข้าไปที่เบ้านะครับ แล้วก็ดึงออก หนึ่งหลอกกุญแจอีกตัวจบทุกอย่างฮะเขาเรียก Smart Entry โอเค ใช้แล้วหล่อฮะ เดี๋ยวเราไปลองนั่งดูว่าเป็นยังไงครับผม ฝั่งผู้ขับขี่นะครับก็ถือว่า โอเคเลยฮะระดับการวางการนั่งการ วาง ในส่วนของพวงมาลัยหน้าจอเรือนไมล์หน้าจอเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ระบบแอร์เกียร์นะครับมีที่วาง cooler น้ำนี่ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับ วางได้2จุดนะครับบริเวณด้านฝั่งประตูก็สามารถ วางได้ด้วยเช่นกันนะครับกระจกนะครับกระจก มองหลังเป็น EC Mirror นะครับเป็น EC Mirror นะฮะตัดแสงอัตโนมัตินะครับ นะก็แบบไร้กรอบด้วยเช่นกันนะครับถือว่าสวยงามมากมีไฟอ่านแผนที่ให้มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟนะครับอันนี้ก็ถือว่าลงตัวจริงๆสำหรับเจ้าตัว GR Sport ตัวนี้ครับลงมาที่จอนะครับจอตัวนี้จะเป็นจอขนาดที่เราปรับไซส์ขึ้นมานะฮะสำหรับการ Minor Change ครั้งนี้นะครับเจ้าตัว ALTIS เนี่ยทุกรุ่นนะครับเป็นจอ 9 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นจอที่มีความชัดมากกว่าเดิมด้วยอันนี้ ผมเปิดแล้วถือว่าสุดยอดเลยฮะสวยไหมฮะ แอร์นะครับตัวแอร์ตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าแอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นแอร์แบบ ออโต้นะครับและที่สำคัญนะครับเป็นแอร์ออโต้แบบ Dual Zone ด้วยแยกซ้ายขวานะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับแบบไร้สายนะครับเราสามารถเปิดผ่านระบบ Apple CarPlay จากหน้าจอนี้โดยที่เราไม่ต้องใช้สายเสียบอีกเลยนะครับ Wireless Charger นะครับเป็นตัวชาร์จโทรศัพท์เรายังมีให้แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ eCVT นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว Hybrid นะครับเราก็จะใช้เกียร์แบบ eCVT มาพร้อมกับโหมด Driving Mode นะครับ EV Mode เราก็มีนะครับ EV Mode แล้วก็มีระบบยกเลิก VSC ด้วยขยับลงมานะครับ Parking Brake แบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มี Auto Brake Hold ให้ด้วยในตัวเลย ที่สำคัญที่สุดนะครับไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะครับเฉพาะรุ่น GR Sport เท่านั้นนะครับที่เราจะได้ เรือนไมล์แบบ 12.3 นิ้วนะฮะถือว่าเป็นเรือนไมล์ที่ใหญ่ที่สุดเลยฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูฮะ นี่ฮะ เป็นไงฮะสวยงามมากนะครับนะถือว่าเป็นเรือนไมล์ที่ค่อนข้างสวยงามพอสมควรเลยนะฮะเพียงเราปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันรูปแบบของรถนะครับไปตามรูปแบบเลยครับเมื่อกี้เป็น normal power นะครับแล้วก็ eco นะครับได้ถึง3โหมดด้วยกันนะครับเลือกเอาเลยฮะว่าอยากได้แบบไหนและที่สำคัญนะครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับเรายังสามารถเลือกรูปแบบม่านวัดเรือนไมล์นะครับเห็นไหมฮะอันนี้เป็นแบบ smart นะครับ นี่อันนี้เป็นแบบ แข็งแกร่งแบบสปอร์ต ก็ดูสปอร์ตขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หรือว่าจะเอาแบบมาตรฐานก็ได้นะครับ เนี่ยฮะมีให้เราเลือกถึง 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ก็ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นกันไปเลยฮะ ในส่วนของเจ้าตัว Altis นะครับ ยังมีระบบนะครับ T-Connect เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เจ้าระบบ T-Connect เนี่ยสามารถที่จะค้นหารถได้นะครับ ไม่ว่ารถจะสตาร์ทเครื่องหรือดับเครื่องก็แล้วแต่นะครับ และที่สำคัญยังมีในส่วนของตัว SOS นะครับ คอยช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่ผู้ขี่หมดสตินะครับ แบบร้องขอหรือไม่ร้องขอก็แล้วแต่นะครับ จะมีทางโอเปอเรเตอร์นะครับ รู้พิกัดของรถและจะนำรถพยาบาลไปช่วยคุณแน่นอน